วิธีการทำ card message นะคะ นั่นก็คือเราต้องเข้ามาที่หลังบ้านตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ให้เลือกตรงแถบเครื่องมือด้านซ้ายสุดนะคะ ให้เลือกไปที่ Card Message ค่ะ เลือกเข้ามาที่ Card Message แล้วให้เรากดตรงนี้เลยค่ะ กดสร้างใหม่นะคะ เมื่อเรากดสร้างใหม่เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อ Card Message นะคะ เสร็จแล้วใส่ชื่อ Card Message ไปนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งหมด 100 ตัวอักษรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกประเภทการ์ดค่ะ ซึ่ง card message นะคะจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบบสินค้า แบบสถานที่ แบบบุคคล และแบบรูปภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบรูปภาพก่อน ซึ่งเป็นแบบที่ง่ายสุดนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดไปเลือกแบบรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วกดเลือกค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง card message ตรงนี้แบบรูปภาพเราจะสามารถใส่ได้ทั้งหมด 9 การ์ดนะคะ รวมการ์ดปิดท้ายอีก 1 การ์ดก็คือจะเป็น 10 การ์ดค่ะ ตอนนี้เขาตั้งไว้ให้เรา 1 การ์ดนะคะ เราก็สามารถใส่ข้อมูลตรงนี้ได้ แล้วถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มการ์ดนะคะ ก็กดเพิ่มการ์ดไปได้เลยค่ะ กดเพิ่มไปรัวๆได้เลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการ maximum สุดก็คือ 9 การ์ดนะคะ เมื่อเรากดเพิ่มไปแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น 9 การ์ดเรียงไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกใส่ข้อความแบนเนอร์นะคะ ก็คือพาดหัวด้านบนแล้วก็พาดหัวด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการค่ะ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ออกไปนะคะ นั่นก็คือจะไม่มีแล้ว มีแค่รูปภาพอย่างเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไม่ใส่แบนเนอร์นะคะ แล้วเราเลือกอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลดได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างอ้อมอัปโหลดตรงนี้นะคะ ซึ่งข้อความ เมื่อเราเลือกอัปโหลดรูปภาพนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกอัปโหลดรูปภาพเนี่ย รูปภาพของเราจะต้องเป็น JPEG JPG หรือว่า PNG นะคะ และขนาดไม่เกิน 10 เมก และต้องมีอัตราส่วนอยู่ที่ 1.11 ต่อ 1 เท่านั้นนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าไฟล์รูปเราใหญ่มากกว่านี้ หรือขนาดใหญ่กว่านี้ เราก็ไม่สามารถที่จะอัปโหลดทำ card message ได้นะคะ โอเค อ้อมก็เซตรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกไฟล์กันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเรื่องการทำรูปเพื่อรองรับ card message นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราเห็นว่าเวลาอัปโหลดไปรูปภาพเราจะใหญ่เกินนะคะ เราก็เลื่อนจุดตรงนี้เลยค่ะ เลื่อนเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ขนาด 1.11 ต่อ 1 นะคะ มันก็จะพอดีกับที่เขากำหนดไว้ค่ะ เสร็จแล้วเรากดใช้ได้เลยค่ะ รูปภาพก็จะอัปโหลดมาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มแบนเนอร์หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่เราก็อาจจะต้องปรับตัวรูปภาพตรงนี้นะคะ ให้มันพอดีกับข้อความที่ใส่แบนเนอร์ไป เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่แบนเนอร์ไปข้อความมันก็จะถูกทับไปได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ติ๊กออกค่ะ ส่วน action ด้านล่างนะคะ เราอาจจะเขียนว่าเลื่อนไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยเขาเลื่อนไปเพื่อดูรูปอื่นถัดไปนะคะ ซึ่งตัว action ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 15 ตัวอักษรนะคะ ก็อาจจะต้องคิดแคปชั่นให้มันโดนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถใส่ลิงก์ตรงนี้ได้นะคะ จะเป็นลิงก์คูปองหรือบัตรสะสมแต้มแบบสอบถามตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ส่วนมากก็จะเลือกเป็นลิงก์ค่ะ แล้วเราก็ไปก๊อปลิงก์ที่ต้องการมาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อเราวางลิงก์เรียบร้อยนะคะ ก็การ์ดรูปแรกก็คือเสร็จเรียบร้อยเท่านี้แล้วนะคะ และการ์ดถัดไปการ์ดที่ 2 ก็คือสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรูปอื่นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้ card message ได้แบบคุ้มค่านะคะ ก็เลือกอัปโหลดรูปภาพแล้วก็ทำถัดไปได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะการ์ดปิดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราใส่ไว้เพื่อเพิ่มข้อมูลติดต่ออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อทำให้เขาดูแล้วสนใจเขาจะได้ติดต่อเราได้ถูกนะคะ เราก็มาเลือกแบบนี้ค่ะแบบ อันนี้คือเป็นแบบเรียบง่ายนะคะ ก็คือดูเพิ่มเติมเท่านั้นค่ะ เราต้องการเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่เราจะ เปลี่ยน นั่นก็คือถ้าเป็นแบบเรียบง่ายก็คือเป็นแค่ตัวหนังสือเท่านั้น แต่เราต้องการใส่รูปเรามาเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ เราก็ไปเลือกอัปโหลดรูปภาพค่ะ ซึ่งรูปภาพของการ์ดปิดท้ายนะคะ จะต้องเป็น JPG JPEG หรือ PNG ขนาดไม่เกิน 10 เมกเหมือนกันนะคะ และขนาด 1. และอัตราส่วนที่เขาแนะนำนะคะ นั่นคือ 1.54 ต่อ 1 นะคะ เสร็จแล้วเราไปกดอัปโหลดเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็มาปรับขนาดรูปให้พอดีค่ะ และนี่คือรูปขนาด 1.54 ต่อ 11 นะคะ เสร็จแล้วกดใช้ค่ะ ใช่ไหมวะ 1.54 ต่อ 1 เนาะ แล้วเราก็ปรับรูปให้พอดีขนาดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดใช้ได้เลยค่ะ และนี่เราก็ได้รูปการ์ดปิดท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็สามารถกดบันทึกแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ card message นะคะ ตอนนี้ก็ไปทำกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ card message ของเราออกมาสวยงามครบถ้วนนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ